ตั้งแต่เกิดมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ย มันมีเรื่องอะไรไหมที่เราหาคำตอบมันไม่เจอ เคยมีไหม ต้องมีอ่ะ ต้องมีสักเรื่องที่ในชีวิตตั้งแต่เกิดจนโตครับ หาคำอธิบายไม่เจอเลย ถ้ามีวันนี้เรามาคุยกัน ว่าด้วยเรื่องราวในชีวิตที่เราเผชิญมาจนถึงณช่วงวัยที่เราดูคลิปนี้ มันก็จะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยเราหาคำอธิบายไม่เจอในชีวิต ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเจอ ผมก็เช่นกัน แต่ละเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราครับ มันก็เป็นเหตุและผลที่มันสามารถที่จะอธิบายได้ แต่บางเรื่องนี่สิ อธิบายไม่ได้จริงๆ ไม่รู้จะอธิบายยังไง จริงๆตอนแรกๆอะครับ เราก็ไม่รู้หรอก พยายามหาคำตอบ พอไม่ได้คำตอบก็เป็นทุกข์ อืม พอเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งครับ เราก็จะได้เรียนรู้ว่า เรื่องบางอย่างที่มันไม่มีคำอธิบาย หรือไม่มีคำตอบอะครับ ก็ปล่อยมันไปเถอะ เสียเวลาที่จะหาคำตอบกับเรื่องที่มันไม่มีคำตอบ พูดง่ายเนาะ <laughs> จริงๆครับ พูดง่ายๆอย่างนี้แหละครับ เราจะไปทนทุกข์ทรมานกับเรื่องราวที่มันไม่มีคำตอบทำไม ในเมื่อเขาไม่อยากให้เรารู้คำตอบ ก็อย่าพยายามไปหาคำตอบมัน ยกตัวอย่าง ทำไมเขาสร้างเรามาแล้วไม่ให้เรารู้อนาคตล่ะ ทำไม ตอบได้ไหม ก็ถ้าเรารู้อนาคตแล้วอะ เราจะใช้ชีวิตสนุกยังไงอะ ถูกไหม เฮ้ย ชีวิตคนเรามันต้องลุ้นนะเว้ย แต่ละวันจะตื่นขึ้นมาเจอปัญหาอะไร พรุ่งนี้เราจะมีเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์ มันสนุกนะเว้ย จริงๆ เมื่อกี้ตอนหน้าคลิปเนาะ มันมีสิ่งหนึ่งที่เราอะไม่รู้คำตอบก็คืออนาคตนี่แหละ ทุกคนไม่สามารถล่วงรู้อนาคตได้ แต่ก็ไม่วาย คนเราก็ชอบสรรหาผู้ล่วงรู้อนาคต แต่เขาไม่โทษเขานะ เพราะสิ่งที่เขาอยากรู้ เพราะเขาจะได้เตรียมรับมือไว้ การวางแผนรับมือไว้แต่เนิ่นๆนะครับ มันก็ดี แต่บางคน เจอทักแบบ เรื่องไม่ดี ก็จมอยู่กับมัน อยากจะบอกทุกคนว่า บางอย่างเขาไม่อยากให้รู้เราก็อย่าพยายามไปรู้เลย จะรู้ทำไม มันจะใช้ชีวิตสนุกยังไง อืม บางคนดูคู่นะ เมื่อไหร่คู่จะมา ก็ ก็นั่นแหละความสนุกมันอยู่เมื่อไหร่แหละว่าคู่จะมา เนื้อคู่เกิดยัง ความสนุกมันอยู่ที่เราไม่รู้นี่แหละ ว่าเนื้อคู่เราเกิดยัง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัว ให้พร้อม ร่างกายพร้อม หน้าพร้อมผมพร้อม เพื่อเจอเนื้อคู่ อยู่ที่เราต้องลุ้น ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงมีชีวิตยังไง เพื่อนล่ะ อยากลุ้นอะไรกันบ้าง เม้นบอกกันหน่อย ตอนเนี้ยเรามีเรื่องที่เรา หาคำตอบไม่เจอแล้วหรือยัง เม้นบอกกันหน่อยในคอมเมนต์นะ เพราะนี่คือโสดไม่แซดเรามาคุยกัน มาคุยกัน หรือมีประเด็นไหนหรือมีเรื่องราวไหนที่เรายังหาคำตอบไม่ได้ก็ มาหาคำตอบกันในคอมเมนต์ได้นะ โสดไม่แซด มาคุยกัน มามา